สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มาเป็นมือกล้องให้ควนหลอยนะคะ ควนหลอยไปธุระนะคะ เลยจะพาพี่ๆ FC นะคะ มาดูหนุ่มหล่อของบ้านทลาดอีกเชือกนะคะ พลายชัยมงคลของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ ควรช้างก็ได้เก็บเศษอาหารนะคะ นี่คือ สิ่งนี้คือเป็นชีวิตประจำวันของควรต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นที่อยู่ของพลายชัยมงคลนะคะ หลังจากมาแต่แห่งานนะคะ ก็ได้เอาพลายชัยมงคลมาผูกไว้ตรงนี้นะคะ พาพี่ FC นะคะ ไปทักทายควนต้นกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ทำความสะอาดครับพี่น้องเอ้ย
เพิ่งมาเตะแหงานเนาะ
ครับมาแต่แหงานครับเพิ่งมาถึงบ้านครับมือสองมือแล้วพี่น้อง
ค่ะ
สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ FC แล้วครับรอแล้วครับ สวัสดีครับพี่ดิ ยังครับร้อนครับหวานครับ ครับพี่ครับ
<laughs> ค่ะ
สวัสดีครับ
พระเอกของเรานะคะพระชัยมงคล เก็บเช้าเก็บแรงเลยบอกค่ะ
ครับเก็บเสาเก็บตลอดครับพี่น้องเก็บทำความสะอาดให้เพิ่นอยู่
แต่ว่าพระชัยมงคลมานี่ก็แดดออกแล้วเลยค่ะ หลังจากที่ตกติดต่อกัน 3-4 วันไม่มีแดดออกค่ะ ค่ะ นี่คือลักษณะของพลายชัยมงคลนะคะ อันนี้คือเป็นท่าตามธรรมชาตินะคะ ช้างแต่ละเชือกจะท่าไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนพังดอกเหมยนะคะ เขาก็จะมีท่าโยกของเขา พลายชัยมงคลก็ท่านี้แหละค่ะ ท่าประจำเขานะคะ ควรต้น
ครับ
พลายชัยมงคลเนี่ยอายุกี่ปีแล้วเนาะ
ที่ขอ12 ขวบแล้วครับ
พลายชัยมงคลก็12 ขวบนะคะกำลังเป็นบ่าวเลยค่ะ เริ่มมักสาวแล้วมั้งนี่
มากแล้วครับ
เริ่มมักสาวแล้วนะคะ เริ่มมักสาวเริ่มอันนี้แล้วค่ะ
มักสาวน้ำหวานครับเมื่อวานชอบทางสาวน้ำหวาน
มักสาวน้ำหวานไม่ได้เด้อให้น้ำหวานอันนี้ก่อนเด้อ
จองไว้ก่อนครับจองไว้ก่อน
จองไว้ก่อน
จองไว้ก่อนครับ
พลายชัยมงคลมักสาวน้ำหวานนะคะ มักรุ่นพี่เลยบอก
พี่กับมักเบาหรือน้องให้กัน
ใช่ค่ะน้ำหวานก็มักบ่าวรุ่นน้องแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆนะควนต้นเนาะ
ครับ
ดูค่ะ
ชมเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ต้องสามมือเดี๋ยวครับที่เป็นยังไงรักอีกเลย
ควนต้นว่าน่าจะไม่เกิน 2-3 วันถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ อาจจะได้ย้ายพลายชัยมงคลไปไว้ที่อื่นนะคะ เพราะตรงนี้น้ำขึ้นค่ะ น้ำขึ้นเยอะเลยค่ะ เมื่อก่อนตรงน้ำขึ้นไม่มีน้ำเนาะ นู่นค่ะแห้งแล้งนะคะเมื่อก่อนแต่ตรงนี้น้ำขึ้นเยอะค่ะ ค่ะหลังจากไป หาพี่ พลายชัยมงคลเสร็จนะคะก็จะพา พี่ FC นะคะมาดู น้องพรทิพย์นะคะสาวน้อยร้อยลีลาของเรานะคะ ค่ะอันนี้ก็คือลักษณะของน้องพรทิพย์นะคะกำลังเล่นนะคะ ค่ะ จะพาพี่ FC ดู ว่านางจะทำอะไรยังไงนะคะ อยู่เชือกเดียวด้วยนะคะตรงนี้ ไม่แฉะไม่อันนี้ไม่ตรงที่น้องพรทิพย์อยู่นะคะ สาวน้อยบ้านท่าลาดมัน เล่นค่ะ ดูค่ะลักษณะของนางเล่นนะคะ ตรงนี้เป็นที่ไม่มีน้ำขึ้นน้ำอะไรนะคะ ดูค่ะดูค่ะ ดูนะคะดูท่ายากนะคะ นางทำท่ายากค่ะเมื่อกี้ สงสัยหิวหรือเปล่านะคะแต่ ยังไม่เห็น ควานช้างมานะคะสงสัย รอมาให้อาบน้ำนะคะ4 โมงนะคะเราจะอาบน้ำช้างกันนะคะ นะคะดูค่ะดูเล่นนะคะเล่นรุนแรงเหมือนกันนะคะน้องพรทิพย์ ของเราค่ะดูทำท่า PFC ดูค่ะ ดูนางทำท่านะคะ ท่าอะไรนะพรทิพย์ ค่ะ ดูค่ะดูลักษณะนางเล่นนะคะ ทำได้หลายท่านะคะ สาวน้อยร้อยลีลาของเรานะคะ ฉายาเขานะคะ เมื่อกี้พรทิพย์เหมือนจะอยากเล่นกับหนูเลยนะคะ นี่ค่ะดูค่ะลักษณะ วันนี้พาพี่ FC นะคะมาดู แดดออกแล้วนะคะพี่ FC วันนี้ ฟ้าสว่างแล้วค่ะ หลังจากที่ 4-5 วันนะคะ ฟ้าไม่เปิด วันนี้ฟ้าเปิดแล้วค่ะ แต่น้ำก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะคะ เขาปล่อยมาจากที่อื่นนะคะ ตรงนั้นก็เป็นที่ของสีดอขุนเงินนะคะ เวลาคนรักแกมาแกก็จะผูกไว้ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณผูกช้างได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นที่ของพรทิพย์นอนนะคะ น้องพรทิพย์นอนนะคะ ผูกหลักตอนกลางวันอาจจะตรงนู้น ตรงนี้อาจจะเป็นที่หลับที่นอนนะคะ ของน้องพรทิพย์ค่ะ ควนต้นก็ยังเก็บขยะไม่เสร็จ อุ้ยดูน้ำค่ะ น้ำมันไหลมา มันไหลมาเรื่อยๆเลยนะคะ มันขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ โอ้โห น้ำขึ้นกว่าทุกวันเลยนะคะ พี่ FC ดูน้ำไหลมันไหลมาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ถึงฝั่งนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ขาว เมื่อก่อนที่ตรงนี้นะคะ ไม่มีน้ำเลยนะคะ ขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ เราก็ต้องเซฟตัวเองนะคะ ก็ถ้าขึ้นมาจริงๆก็ต้องย้ายน้องช้างนะคะ ทุกเชือกนะคะ ไปหาที่สูงที่สุดค่ะ ค่ะ ก็ฝากพี่ๆ FC นะคะ ช่วยกดติดตามช่องพังน้ำหวาน ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อยครับ
บ๊ายบายนะบนสูงบ๊ายบาย FC ก่อนบ๊ายบายสวยๆบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ